มึงหวัดดีใครแจ๊ด
คนดู
ฮะ
คนดูเขามีพระคุณกับเรา
พี่นุ้ยครับ
ครับผม
เกิดเรื่องนะครับพี่นุ้ย
เรื่องอะไรนักหนาล่ะ
ไอ้แจ๊ดเนี่ยลงไปเห่าหมากันหน้าเซเว่น
เอาลงไปเห่ากับหมาหน้าเซเว่นเหรอ
เนี่ยกูว่าละ TikTok มึงไปทำรายการเนี่ยดีมากเลย
รายการอะไร
ติดตามชีวิตกูอะ
ตามติดชีวิตแจ๊ด
เออรู้เรื่องกูเยอะรู้แล้วก็ขยันพูดขยันแพร่มขยันบอกคนนู้นคนนี้
แล้วมันเห่ายังไงหมาตัวเล็กตัวใหญ่อะไรมึงเห่าคุยกับเขายังไง
เห่าได้
เจอตัวใหญ่เห่าไงมันทักมา
ตัวไหน
อันนี้ตัวใหญ่หมาพันธุ์อะไรเนี่ย
พันพันกว่าบาท
ไว้หมาถูกเอาว่าแต่ว่าวันนี้พี่ไม่ได้ไปเชียร์รำวงพี่ออสโฟเอสเหรอ
จะบ้าแล้วกูขึ้นกับสามดาวนี่ ไปออสไหนกูไปนี่สอนเพชรสอนสุพรรณ
นี่
ร้องคู่กับใหญ่วาเลนไทน์ฮะ
แล้วนี่ยังไงวันนี้ทำไมแต่งตัวหล่อดูเนียบมากเลยเพราะอะไรครับ
กำลังไลฟ์สดอยู่เลยตั๊กบอกว่าพี่นุ้ยปิดไลฟ์รีบมาเลยเดี๋ยวเลี้ยงน้องเลี้ยงเด็กเออ
เลี้ยงน้อง
เออเดี๋ยวเลี้ยงน้อง
พี่ไอ้ตั๊กมันก็มีน้องทุกจังหวัดไปจังหวัดไหนน้องเรียกน้องทุกจังหวัดพอน้องมาไม่ตรงปกก็โยนให้น้องเหน่ง
ไม่ใช่
ผมชอบเพื่อนคนนี้ดีอย่าง
ทำไม
คือถ้าไม่ใช่สเปคกูจ่ายให้นะเจ็ดพันแปดพันกูจ่ายให้ยอมไม่เอา
ยอม อืม
แล้วก็นั่งด่าไอ้เหน่งยาวเลย พี่พี่เหน่ง พี่ก็รู้นี่ว่าผมเป็นแบบไหนใช่ไหมแบบไหน และไอ้สัตว์นี่ก็เรียกผิดมาตลอดก็เข้าทางกันสิ ภาษาทางจางปราบปีศาจ
ไม่ใช่พี่ไม่ได้หมายความว่าเด็กอย่างนั้นคือเขาบอกไปรับน้องชายเขา
โอ้โหไอชิ้นเหรอ
อืมไม่ใช่บอกเห็นว่าน้องจะกลับมาจากต่างประเทศอะไรบ้างเนี่ยบอกฝรั่งฝรั่งเราก็เพิ่งรู้นะตั๊กมีน้องชายเหรอ
แล้วก็จบปริญญาตรีที่ไหน
ปริญญาตรีจากชิคาโก้นะแล้วก็มาต่อปริญญาโทที่เมืองนี่มันใช่เวลาเล่นมุกเหรอเนี่ย
ผมก็อยากดูดมุกบ้าง
อะไรดูดๆนะคะพี่ นี่เลยค่ะถ้าเรื่องดูดนะคะ
นี่
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเครื่องดูดฝุ่นเทอร์โบสตาร์เวลดีกว่าค่ะ เพราะไม่ว่าพี่จะเป่าลมหรือดูดไล่ฝุ่นทำความสะอาดพรม โซฟา ผ้าม่าน หรือรถยนต์ก็ทำได้สบายมากเลยค่ะ
และก็ยังมากับแรงดูดนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิบาร์นะครับ สายไฟเนี่ยยาว หก เมตร หมุนทำความสะอาดนะครับ ได้ สามร้อยหกสิบ องศาครับ แถมยังมากับถังดูดฝุ่นที่บรรจุได้ สิบห้า ลิตรนะครับ หรูดีถูกทนทุกคนใช้สตาร์เวลครับ
โอ้โห ครบเครื่องขนาดนี้จัดมาให้พี่หนึ่งเครื่องเลยนะครับจะได้เอาไปทำความสะอาดที่บ้านครับผม
อ่ะ
ได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวหนูดูด
อ่าดูดู
เออ
ดูดฝุ่นดูดอะไรคราบอะไรได้หมดเลย
หนึ่งเครื่องนะครับ
ได้หมดเลย
ดีมากจับไปเลยจับไปเลย
ขอบคุณค่
จัดมาเลย
จับไปจับเลย
ะ
พี่
อ่า
แล้วไหนแล้วมันนัดพี่กี่โมง
เดี๋ยวมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาแล้ว
มาสาย มาสายพักหลังอ่ะ
อุ้ยโอ้ยเต็มเหนียวแล้วทีเนี้ย
กูสายแค่สองวัน มึงจะสายทุกวัน
จานด้วย
สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีฮะ
เฮ้ย อ้าวสวัสดีครับ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
โอ้นี่ไปรับน้องมาเหรอ
น้องชายน้องชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่จะมาต่างประเทศก็คุยภาษาอะไรไม่ได้เลยภาษาต้อง speak ป่ะเนี่ย
คนฝรั่งหมดเลยเนี่ย
Where you come from?
I from Am
Amsterdam.
อำนาจเจริญ
Can you smoke Thai? Speak Thai. Can you speak Thai?
นิดน้อย
งั้นพูดฝรั่ง
ไม่ได้เลย
จังหวะในการเล่นตลกมาพี่ผมสอนเองกับมือพี่
พาฝรั่งมาเล่นตลกซะเอเวเลย เดี๋ยวก็นะนี่ฝรั่งก็สูงนี่พาใครมาอีกคนมึงคัดพาใครมา
ฝรั่งหรือเปล่าฮัลโหล
ฮัลโหล
เขาใส่ใครครับ โอ้ยที่นี่ต้องรับมุกแรงเหรออันอันนี้อันนี้ฝรั่งอันนี้ฝรั่งอันนี้ฝรั่ง
เดี๋ยวนะ
อันนี้อันนี้พริกเกลือ
ฝรั่งฝรั่งใช่แต่นี่เขา
ไอไอกินนมแหม ไอกินนมหมา
แล้วนี่กินนมอะไร
อะไร
นมกะหรี่
ยินดีด้วยยินดีด้วยเห็นบอกน้องชายแต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้วแต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้ว วันนี้ก็คือผมจะพาน้องชายเนี่ยมาเที่ยวนะฮะแล้ว
จะ
ไม่ใช่ก่อนแต่งงานด้วย
ใช่ใช่ใช่
เรียกได้ว่าจัดปาร์ตี้แบบสละโสด
ผู้หญิงแตน
ใช่ ใช่
นี่ก่อนแต่งงานแบบปาร์ตี้สละโสดแล้วก่อนแต่งงานของเราปาร์ตี้อะไร
สละไซเดอร์สละไซเดอร์
ได้ฮะ
ได้แล้วฮะตาแล้วยืนแอกเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ย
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 มาแค่สองคนพี่พศพี่พศไม่มาด้วยเหรอถ่ายหอแต๋วแตกวะเนี่ย
ไอ้แจ๊สไม่ใช่หอแต๋วแตกไอ้เวร
นี่
ดูสิมันเหมือนเป็นภาระอะเนอะเราสองคนมาแล้วต้องพ่วงสองคนนี้มาด้วย
พี่กูถามจริงมึงสองคนมาใหม่วะ
ก็มากับเตงไง
โอ้โหนี่บอกตรงนะมึงหน้าตาอย่างนี้มึงจะมารับแขกอีกเหรอวะจะดูที่
ดูผิวดิ
โอ้โหนี่มึงศพว่าปะมึงซี่ขนาดนี้
ขาวขาวแบบนี้แสดงว่าน่าจะฉีดพวกกูต้า
ไม่ไม่ไม่เตงไม่ใช่เขาได้น้ำดี
อ๋อ ฉีดมีฉีดกูต้าเราอะฉีดกูเตี้ยมา
โอ้ย
ดูหน้าหน้านี่ฉีดเซรั่มใช่ไหม
ผู้สาฉีดกูเตี้ยด้วยอ่ะแล้วยิงอีกทีครั้งนี้จะรับแรงๆให้
ไม่รับเลยอ่ะเอาหน้าหน้านี่ฉีดเซรั่มใช่ไหมพวกเราอ่ะฉีดเซรุ่ม ไม่ไม่มาตั้งแต่กูเตี้ย
เดี๋ยวนะฉีดฉีดเซรั่มแล้วฉีดอะไร
เซรุ่ม
เซรุ่ม
แล้วเราฉีดอะไร
เซโลงังเซโลงัง
โอ้ยคม
ไอ้มุกเนี่ยมันจะฮาเฉพาะคนอายุห้าสิบป่ะ
มึงสองคนกลับไปเถอะนะมึงรับแขกไม่ไหวสภาพอย่างมึงอ่ะโอ้แล้วดูเนี่ยกูตายแล้วทำไมเนื้อตัวเย็นขนาดนี้เนี่ย
เนี่ยนะจับจับจับ
อุ้ยแต่งตัวก็ดีทำไมกลิ่นตัวแบบ
หอมใช่ไหม
ตัวมันเป็นยังไงฮะ
มีเล่นอย่างนี้
นี่แหละพี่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 หนูจะบอกว่าอะไรเนี่ยบ้านแตกไปหลายบ้านเพราะอย่างนี้แหละ
จริงไหมพี่เขามาจริงเหรอเข้าไปทีเข้าไปทีจริงป่ะเออเล่นแบบนี้ได้ด้วย
พี่หอยพี่หอย
ปรึกษาอะไรกันนักหนาเนี่ย
อ๋อชอบ
จริงเขาชอบเหรอเฮ้ยจริงเหรอ
โอ้ย กระซิบก็พอนี่เวน
หรอ
พี่กระซิบแบบผมเมื่อกี้เราทำกระซิบแบบผมเลิกดึก
กูเคยอุ้มแล้วโดนมาทีแล้วจะกระซิบพี่อะไรอีกอะยั่วเรื่อง ไปมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตบตบไป ตบกูคานติ๊กตอกเลยโอ้นี้เลยอะเคยอุ้มเขาไง
นี่ดีกว่า
กำลังไลฟ์สด
น้องชายเนี่ย บอกมาแล้วว่า
ว่า
พี่ขอเสื้อเทานะน้อง
เออไหนอะเสื้อเทา
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เทานี้เหรอ
ไม่ใช่
โอ้โหนี่สีเทา
เอาเสื้อไม่ใช่ผิว เอางี้แล้วกันน้องพวกพี่ก็ช่างเลือกเหมือนกันนะ ใครมีทีเด็ดอะไรลองบอกสิของหนูถนัดอะไรพวกพี่จะได้คัดส่งให้เพื่อนๆถูก
งั้นเดี๋ยวจะเริ่มจากน้อง
ขยันกระซิบด้วย
ชื่ออะไรครับผม
เอลตูนค่ะ
เอลตูนนะ
ตรงแล้วตรง ดี
โอ้โห ไอ้ ตั๊ก ตั๊ก เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำอย่ามาแย่งอีกนะเว้ยมึงอ่ะ กูเข้าห้องน้ำทีไรมึงเอาไปตลอดเลย
พี่แม่งกลับมาแล้วอ่ะ
ที่นี่มีสาวหน้าไหมพี่ต้องเข้าสาวหน้า
เออเอาเหงื่อเอาเหงื่อก่อนเลย
โอเคนี่ได้แล้วไปคู่นี้มาอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเลือกสุดท้ายเอาหนูก่อนเลย สละโสดสละโสดโป๊ะไปสละโสดมานี่ หนูมาเร็ว
อย่าให้มันคู่กันนะคะ
นี่เพื่อนพี่อุตส่าห์ชี้เอาเองคนนี้
ตายเดี๋ยวพากลับหมู่บ้านเสมิร์ฟกันเลยนะคะเนี่ย
ไม่มีปัญหา
พี่ใช่ไหมคะนี่กำลังจะแต่งงานนะฮะ
สละโสดวันนี้แล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นพี่ใจเย็นไม่เอานะอย่าเพิ่งใจเย็นพี่พี่ใจเย็นพี่ไม่เอาเลยใจเย็นพี่ ห้ามเอา
อะไร
ใจเย็นเย็น
มันมันช่วงชุลมุนนะครับพี่
อย่าเพิ่ง
เกิดอะไรขึ้นบ้าง
แพ็คเลยแพ็คเลย
โอ้โห นี่มึงปล่อยยางใส่เพื่อนกูเหรอ
ไม่ไว้ตัวเลยนะมึงอ่ะ
ผมขอจัด
ทีเด็ด
แพ็คคู่เลยดีกว่า
หายเลย
น้องชายแพ็คคู่กันเลยดีกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอดูคุณนิดนึง
เจอน้องก็บ่อยแล้ว เจอน้องก็บ่อยแล้ว
ใจมึงเป็นยังไงเอาใจออกมาเล่นเพื่อน ไม่ใช่ลุง
เฮ้ยเดี๋ยวก็ต่อยหน้าแตกเลย
น้อง
นะ
ดนตรีมา
เขินนะพี่
เดี๋ยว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 เออเออเฮียอะไรเนี่ย โอเคโอเคโอเค
ไอ้นั่นนะพับภาพลวงตาไอ้เนี่ยของจริง
เออมือ
เฮียเนี่ย
ฝุ่นเข้าคอเสลดพวกนี้ยังใจไม่ถึงพี่ให้เด็กแม่งดูพี่ เอาให้เด็กมันดูพี่
ให้เด็กมันดู
ให้เด็กมันดูพี่น้อย
แต่พี่เพิ่งโดนมานะ ให้ดูอีกเหรอ
ไม่เป็นงานพี่พี่ก็บอกเขาด้วยว่ามันเป็นงาน
เออมันเป็นงาน
ทำงานไป
เขาไม่คิดอย่างเราอย่างนี้สิ
ของพี่อ่ะน้องคนนี้ดีกว่า
หนูจะว่าจะอุ้มอะแบกก็ไม่มีปัญหาค่ะ พี่คะก่อนที่จะเต้น
ทำไมอ่ะ
พี่ช่วยทำบุญพระป่าวัดบ้านหนูหน่อย
ก็เดี๋ยวก่อนก็ได้อะไรให้มันให้มันจบจบไปก่อน
ช่วยร่วมบุญกันก่อนนะ
อ่ะวัดอะไรเอาฮานะพี่จะได้ทำบุญให้ วัดอะไรจ้าชื่อวัดอะไร
วัดสิ้นศรัทธาธรรมค่ะ
เฮ้ย เจ้าว่าธรรมรามกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวพี่ทำบุญเลยเงียบทั้งสองคนเลยเห็นไหมเนี่ย
พี่ชาย
ตั๊กพี่ขอบใจมากนะวันนี้
ครับ
พี่เลือกละบอลโกะพี่และตั๊กโอเคมาขอขอโทษด้วยโอเคมาบอล
โอเคไป
ไปโกะไป
ตันโกะไป ไป
ไปค่ะ
โอเค see you
บ๊ายบายเดี๋ยวให้สนุกนะ
นะคะบายนะเตงบายนะคะ
แก
Only you and me.
Yeah. Hello. Where you go for?
ภาษาอะไรเนี่ย
อะไรนะอ๋อไปเออไปอยู่คำไปอยู่คำฟาร์ม
America. Yes, yes, yes. You you ยิงปิงปอง you ยิงปิงปองได้ไหม Yeah.
No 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 no.
I have dollar. I have dollar. You ยิงปิงปอง
โอโนพัดพง
อ่า
เบาลูกดอก
Uh, you have uh, you have snake.
You have no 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 no
No no snake.
No snake no ปลาไหล
โอเค
Ah, I see I see you before walking.
Yeah.
อ่าหัวใจน้ำมัน เบลอเธอ I กินส้มตำ I ปวดท้องสองคนนี้เป็นของอยู่ Thank you.
โอเค
Okay. No problem. No problem. Run. Run.
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ